เฮ้ย ไฟไหม้ ไฟไหม้ที่ห้องแช่แข็งค่ะ
ตรงไหนอะรีบไปไปเอาถังดับเพลิงไปดับก่อน
ไม่สามารถระงับเหตุได้ค่ะ ไฟลุกแรงเกินไป
เดี๋ยวพี่แจ้งผู้จัดการให้
โอเค
ก็ครับเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ห้องแช่เย็นด้านหลังครับขอทีมดับเพลิงช่วยเหลือหนะครับ
แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อ่าแล้วเหตุเพลิงไหม้ น้องเข้าไปดับเพลิงแล้วครับไม่ไม่สามารถระงับเพลิงได้
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงประจำสาขานะคะ คุณแจ็คคุณนวลเข้านำถังดับเพลิงไปดับเพลิงที่หน้าห้องเย็นด้วยค่ะ
ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ห้องเย็นห้องเย็น ขอเชิญคุณแจ็คและคุณบอลนำถังดับเพลิงไปดับเพลิงที่บริเวณห้องเย็นด้วยค่ะ ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ห้องเย็น ขอเชิญคุณแจ็คและคุณบอลนำถังดับเพลิงไปดับเพลิงที่ห้อง
เป็นยังไงบ้างคะ
เหตุการณ์เพลิงไหม้รุนแรงครับไม่สามารถควบคุมได้ ขอทีมช่วยเหลือ
เพลิง เพลิงไหม้ไม่สามารถระงับเหตุการณ์ได้รบกวนคุณอาร์มเข้าไปตัดไฟที่ห้องไฟด้วยค่ะรบกวนคุณพลอยโทรแจ้งเทศบาลตำบลทรายขาวให้นำรถดับเพลิงเข้าช่วยเหลือ พื้นที่เกิดเหตุไฟไหม้หน้าห้องเย็นด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเทศบาลตำบลทรายขาวครับ
ค่ะพอดีตอนนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ห้องเย็นที่โลตัสสาขาสอยดาวค่ะ รบกวนขอเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและรถดับเพลิงมาควบคุมสถานการณ์ให้ด้วยค่ะ
ตอนนี้สถานการณ์ไฟไหม้รุนแรงขนาดไหนครับ
อ่ารุนแรงค่ะ ตอนนี้ได้ดับเพลิงไปแล้วแต่ว่าควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ค่ะ
ทราบครับอ่าเดี๋ยวทางเทศบาลตำบลทรายขาวจะส่งรถดับเพลิงพร้อมเจ้าหน้าที่ออกดับเพลิงวยี่สิบสี่นี้เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรบกวนคุณพลอยโทรแจ้ง เจ้าหน้าที่ตำรวจให้มาเคลียร์เส้นทางจราจรช่วงที่ลูกค้าเข้าออกด้วยนะคะ
รับทราบค่ะ
สวัสดีครับสถานีตำรวจภูธรสอยดาวครับ
ค่ะพอดีตอนนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่โลตัสสาขาสอยดาวค่ะ รบกวนขอกำลังเจ้าหน้าที่มาช่วยเคลียร์จราจรที่หน้าโลตัสสาขาสอยดาวด้วยค่ะ
รับทราบครับผมจะส่งเจ้าหน้าที่พร้อมรถอ่าสองศูนย์ออกไป ปฏิบัติหน้าที่ตอนนี้เลยครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
รับทราบค่ะ คุณพลอยแจ้งประกาศใช้แผนอพยพเจ้าหน้าที่พนักงานและก็ลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ
ประกาศ ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บริเวณห้องเย็น ไม่สามารถควบคุมเพลิงไหม้ได้ ขอเชิญเจ้าหน้าที่และพนักงานทุกท่านและลูกค้าทุกท่าน อพยพทันทีเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณค่ะ ประกาศ ประกาศ ขณะนี้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บริเวณห้องเย็น
ครับผมพนักงานดับเพลิงเทศบาลตำบลทรายขาว ได้นำพนักงานดับเพลิงจำนวนสามนายรถดับเพลิงจำนวนหนึ่งคันพร้อมดับเพลิงครับ
ที่ดับเพลิงช่วยดับเพลิงที่หน้าห้องเย็นได้เลยค่ะ
ขณะนี้ได้มีการอพยพทีมสำรวจสินค้าออกมาครบเรียบร้อยครับจำนวนสิบคนครับ
ค่ะขณะนี้ได้มีการอพยพ
อะไรมุมเยอะกว่า
นำทีมอาหารสด มีพนักงานทั้งหมดสิบเอ็ดคนมาครบค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เพลิงได้สงบลงแล้วครับ
ทางทีมโลตัสสาขาสอยดาวขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ดับเพลิงตำบลทรายขาวมากค่ะที่ช่วย นำทีมมาช่วยดับไฟที่หน้าห้องเย็นค่ะ
ครับผม
แจ้งเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะ ตอนนี้สถานการณ์เพลิงไหม้ได้คลี่คลายลงแล้ว แล้วก็ไฟดับแล้ว ก็ขอให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านเข้าปฏิบัติงานในพื้นที่ได้ตามปกติค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ